ไหนพี่มากบอกไปเป็นทหาร ไงกลายเป็นช่างดี ติดแอร์ซะได้ละนี่
ในวันที่ร้อนสุดๆ แดดก็แรง ลมก็แผ่ว บ้านไม้ก็ร้อนอบอ้าว แม่นาคไม่รอแล้วจ้ะ หยิบมือถือเปิดแอป Global House Click and Collect สั่งแอร์ใหม่ พร้อมติดตั้งจากช่างดี ส่งตรงถึงบ้าน ไม่นาน เรือ Global House ก็เทียบท่า แม่นาคตกใจ ไหนพี่มากบอกไปเป็นทหาร ไงกลายเป็นช่างดีติดแอร์ซะได้ละนี่ ติดแอร์เสร็จลมเย็นกระจายทั้งบ้าน แม่นาคยิ้มสดใส ไอ้แดงเย็นฉ่ำชื่นใจ โล่งทั้งใจ โล่งทั้งบ้าน แล้วจะหยุดแค่นั้นได้ยังไง วับไปช็อปต่อที่ Global House เฟอร์นิเจอร์ หลอดไฟ ของตกแต่งบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า ครบ ไอศครีมรามยอนก็อร่อยเช่นกัน เฟอร์นิเจอร์ถูกใจ แต่ไฉนโคมไฟ chandelier มันใหญ่เกินไปหน่อย เกรงจะส่องไปถึงยมโลก แต่ไม่ต้องกังวล Global House เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน สามสิบ วัน ชีวิตหลังความตาย ผีสาวยังรีโนเวทบ้านได้ แล้วคุณล่ะ ยังจะรออะไรอยู่ โกลบอลเฮ้าส์ที่เดียวครบจบเรื่องบ้าน ครบหลากหลายให้บ้านคุณ